เปิดเหตุผลโค้ชคิมโฮชูไม่ให้พรพรรณลงแข่งนัดแรกแฟนเกาทัวร์ลงหนักสื่อเวียดนามตั้งข้อสงสัยทำไมไม่ให้ลงล่าสุดลีกเกาหลีทนไม่ไหวแข่งนัดนี้เปลี่ยนแผนแล้วซึ่งหลังจากที่มีข่าว3นักกีฬา volleyball สาวไทยของเรานะครับที่ได้ย้ายไปเล่นในลีกเกาหลีเนี่ยสื่อต่างๆหลายๆสำนักต่างให้ความสนใจกับพวกเธอมากนะครับชนิดที่ว่าบางสื่อถึงกับยกย่องเลยนะครับว่าการมีพวกเธอเข้ามาเล่นในลีกเนี่ยมันทำให้ยอดเรตติ้งในลีกกีฬา volleyball ในเกาหลีพุ่งสูงมากเลยทีเดียวนะครับและยอดผู้ชมในสนามเนี่ยก็พุ่งสูงขึ้นเยอะมากเช่นกันอย่างไรก็ตามนะครับคนที่มีกระแสข่าวมาแรงยอดฮิตสุดๆนั่นก็คือชมพู่พรพรรณเกิดปราดของเรานั่นเองครับที่เธอมีดีกรีเป็นถึงมือเซตอันดับต้นๆของประเทศไทยแต่ทว่าเธอกลับยังไม่ได้ลงเล่นให้กับทีมที่เพิ่งย้ายไปในนัดแรกทั้งที่เพื่อนๆอย่างมดวิภาวีโมเมธนัชชาได้ลงแข่งเป็นที่เรียบร้อยจากกรณีนี้นะครับนักวิจารณ์ชาวเวียดนามโค้ชของทีมนี้จะมีการพูดถึงเธอว่าอย่างไรและแฟนๆจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างมีฟังกันได้เลยครับ